เอาละนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนุ้ยจาก ZeroseventwoMinecraft แล้วผมวันนี้ก็อยู่กับผมนุ้ยนะฮะอยู่ในโลก Hexxit นะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยไม่ได้เล่นนานนะพอดีก็ไปปั่นคอมก็อย่างที่บอกใน Minecraft Standard Life นะครับผมที่บอกว่าไม่ว่างเลยนะฮะนี่เรื่องจริง นะผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดของก่อน ลืมหลายอย่างมาก เดี๋ยวชุด Hexxit ผมขอเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ามันใกล้จะพังแล้ว กลับบ้านไป repair นะฮะ เราได้เออปลากระโห้ ของที่ได้จากปลากระโห้มาหลายอย่าง เดี๋ยวเก็บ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  งั้นไว้นี่กัน โอเคฮะพอดีผมอาจจะจำอะไรไม่ได้บางส่วนนะฮะผม ผมว่าเกาะไอรอนวูดนี่จะดีกว่านะ ส่วนอันนี้โพซิชันสองเอาธนูบางที่อันสำคัญไป อ๋อที่มันสำคัญจะเอาไปนะฮะ หินเดี๋ยวนี้ แอมพิวเก็บมา นี่เราเก็บไว้ใช้ redstone มานี่ ไม่มีที่เก็บอ่ะ โอเคแค่นี้ก็ได้พอ โอเคครับเราจะไปทำการหาที่อื่นต่อ นะฮะ ซึ่งเห็นเขาบอกว่าป่า เขาใช้ผมไปหาให้ได้นะซึ่งผมก็พยายามหาให้ได้อยู่นะผม นี่เปิดไฟล์เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้กั้งกราฟิกอย่างนี้ไม่ได้ครับ ผมเปิดอย่างนี้แล้วแหลกแน่นอน ที่จริงมันก็เปิดได้นะแต่ คือมันเหมือนกับว่าตัวเกมมันรีเจเอ่อโหลดช้างแล้วมันแหลกๆนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะฮะ นะเห็นปะแค่นี้แค่ไม่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยแหลกแล้วนะ แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เป็นแกะ อ๋อไอเจ้าเรดบูนี่มันให้เราเข้าตัวอยู่แล้ว ฮะ ฮะ Questing Lamb มันนั่นมันคือตัวอะไร มันเป็นสัตว์เทพเปล่า Big Sean Sheep ในนี้มีอะไร โอ้ แสดงว่าข้างใต้ดินต้องมี หรือว่าไม่มี พอพอ ไม่เอาเวล เออมันไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านก่อนนะ ไป repair ชุด Hexxit ของเราก่อน อืมอืมแหลก มันจะกระตุกเป็นช่วงๆ โอเค เจ็บไหมนะ นั่น กระต่าย เดี๋ยวผมผมหาก่อนว่าบ้านอยู่ไหน M นี่โอ นี่ home home เฮดอยู่นี่ นู่น บ้านเราอยู่นู่น โอ้ย นี่ projectile กับ Feather Falling สาม โอ้ดีนี่มี Feather Falling ช่วยกันตกได้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค ข้างหน้าเราก็ต้องไป อุ้ย ขอเก็บของก่อน แวะปั๊ม แวะปั๊ม <laughs> แวะปั๊มแล้วก็ไป ไกลมากเลยอะ ต้องกลับบ้านไป repair ชุด Hexxit ให้ได้ แล้วก็มาค้างครับ ค้าง ค้างเพราะโหลด chunk ไม่ทัน โอเค เห็นเขาบอกว่าที่ที่มีที่มันมีเออเป็นภูเขาไฟอ่ะ ผมว่าไม่น่าใช่นะ ที่มันไฟเมื่อกี้มันมีไฮดรา ไม่น่าใช่นะถ้าผมผิด แต่มันแหลกแล้ว ผมว่าไม่น่าใช่นะ ไอ้ตัวที่มันมีภูเขาไฟมัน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 มีโอกาสเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่แล้วมันไม่ได้เป็นถ้ำ งอกหลังออกมานะฮะ เนี่ยแหลกมาก ดำบินลงเลย ค่อยๆไป กดรัวมันเปลือง อืม ถ้าใช้ไอเทมแล้วเปิดนี้น่าจะ เป็นอะไรที่แหลกมหาศาลเหลือเกิน ปึ๊บ เออ มันได้ชอบแหลกตอนเราไปใกล้ๆบ้านหรือไงเนี่ย อีกไกลไหม ลบสามพันแล้วเราอยู่ไหนอะ ยังไม่ได้ถ่ายรูป <gasps> โอ้ยเนาะ ยังมีเครื่องรางอยู่ อุ้ยนี่ไงเจอเฮกเข้าอีกอันละ หาย เดี๋ยว แล้วมันหายไปไหนอะ เอ้า หาย ไม่เป็นไรครับ หาใหม่ก็ได้ นั่นโอ้โหมันมาได้ไง ก็ว่าอยู่เสียงอะไรแปลกๆ ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวผมต้องไปเติม <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปแต่งให้มันเสียงมันดีกว่านี้หน่อย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไม้ หน้าข้างหน้า ไอรอนวูด ครับอย่างนี้เดี๋ยว เอา แล้วถ้าผมใช้เฟรเดี๋ยวเมื่อกี้ ไปงั้นเดี๋ยวเราเดินไปก็แล้วกัน ดิเชนโลมันไอ้นี่ดี ไม่แหลกดีเวลาเดินไป เขาจะคอยมองหาไอ้เฮกซิเข้าอยู่นะฮะ โยนของไม่ได้ งั้นถอดออกก่อน เอาแสดงมันเป็นที่เจ้านี่แน่ๆ อ๋อเป็นที่เอฟเฟกต์ของไอ้นี่ไฟออร่าปะ ปัวไม่น่าใช่แล้วเป็นที่รองเท้าแล้วล่ะ โอ้ยแหลกมาก แหลกมากครับ แหลกมาก โอ้ โอ้ขนาดนี้แหลกมากครับ อือหือ อือหือ ผมขอปิดตัวเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผม อือหือ อือหือ โอเค หายแหลกแล้ว เข้าตัวเกมอัดสดๆร้อนๆ หวังว่าโมจะไม่แหลกนะ อะไรอ่ะ อุ้ย สไปเดอร์จิ๋ว ฮิฮิฮิ ช่างเขา โอ้โหอย่าแหลกตอนนี้ดิ ใช้คอไม่ดีเลย ข้างหน้านู้นแล้ว เออ ใกล้ถึงแล้ว จะถึงบ้านแล้ว เออ จะถึงบ้านอยู่แล้ว โอ้ <laughs> โอ้ ทำไมจะถึงบ้านแล้วมันแหลก เดี๋ยวนะ มิวสิกต้องปิดไป ไม่อยากให้มันบิวอารมณ์ตอนนี้ ข้างหน้านี่เอง จริงป่ะเนี่ย เดี๋ยว เอฟ สาม ดู พันห้าอีกครึ่ง อีกตั้งพันกว่า โอ้เศร้าจิต ไปวิ่งวิ่งเลยชีวิตเราต้องเดินต่อไป หมา น่าจะใช้ได้นะ Refrigeration นั่น อย่าแหลกสิ พระเจ้า แหลก แหลกตอนเจอหมา ไอ้นี่มันเรื่องมากเว้ย อืม กลับบ้านเรา กลับบ้าน บ้านปุ๊บ จะ เดี๋ยว เอาประตู วนโนคิปเปอร์ พวกน่าจะบั๊กเนี่ย เนี่ย <laughs> พวกนี้น่าจะบั๊กแล้ว เอามาไปโหลดงานเข้าอีกแล้ว นั่น กูจะโหลดนะพวกนาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตรงข้างหน้านั้นเป็น เป็นโพรง อ๋อ รู้ละ กลับโลก กลับโลกเร็ว กลับโลกเร็ว เข้า ต้องรีบวิ่ง เลย เลยให้จะเข้าไหนก็เผาขออภัยด้วยนะฮะ เร็วเข้า เร็ว การวิ่งกลับบ้านนี่มันแสนลำบากจริงๆ อ้าวอ้าว โอ้ โอ้ ใครก็ตามนะที่ที่ดูคลิปหลังๆเนี่ยที่เห็นว่าผมเสกของนี้ก็ ก็คือใครที่น่าจะดูคลิปหลังก่อนนู้นเลยก็คือจะมีตอนนึงที่ของหาย หายที่ Nether ก็คือหายหายสองครั้งเลยครับผม อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว เออ ทุบทีแหลกเลย มา หายสองครั้งผมก็เลยต้องเสกออกมาไม่งั้นมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก พอคุณของหายคุณก็เซ็งใช่ไหมผมก็เซ็ง มันเจ็บมากครับ <laughs> ของหายเจ็บมาก จะให้จะให้คุณดูแบบผมไม่มีของเรื่อยๆมันก็เหมือนกับเราตอนที่หนึ่งย้อนไปย้อนมาใช่ไหมฮะ มันก็แบบเหมือนกับมันไม่ได้ผจญภัยมันแบบมันก็ต้องมาทำเรื่องซ้ำๆซากเดิมๆทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไปทำไม สู้ไปเอาทำชีวิตตอนแรกยังจะดีกว่าใช่ไหมฮะ ใจจริง มันจะอยู่ตามพื้นนั่นแหละให้ที่เข้าเราก็เคยหาไม่เจอ แต่ตอนนี้เราจะหาเจอก็ต่อเมื่อเราต้องหาให้มันให้มันหายแหลกก่อน นะครับ ค้าง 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 ไม่ค้างอะไรนักหนา ผมว่าไฟไลท์เฟดดี้น่ากลัวนะแต่อันนี้ไม่น่ากลัวอีกการค้างเนี่ย เนี่ย ผมได้ขอพักตัวเกมก่อน อืมมา โอ้เซ่จะมีมุกอะไรเล่นอีก จะกลับบ้าน จะเดินกลับบ้าน สมแล้วครับโอ้ยเรามาไกลแล้วก็ได้ของดีบ้างแหละ เออกระรอก งั้นเดินกลับแล้วกันเพื่อเป็นการเสียเวลา เดินกลับ เดินกลับยังมีแหลก มันยังแหลกได้ลงคอ อืม อื ม อืม ปึ๊บ ซึ่งในขณะนี้ เราต้องรีบเดินไปตรงนู้น เดินให้เร็วที่สุด นี่เร็ว เดินที่เร็วที่สุดก็คือต้องวิ่งใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเดินให้เร็วที่สุด แบบผมผมก็คือต้องเดินไป เอ้ย มันจะถึง เดี๋ยวผมขอคัดไปก่อน มันจะน่าเบื่อนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่เรากลับมาอยู่ตรง เออ ใจเย็น ในตรงนี้ฮะ เราจะกลับถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว ประตูอยู่ไหน อยู่นี่ กลับเลยแล้วกัน โอ้ โอเค เดี๋ยว ขอเรียงของก่อนแล้วค่อยจัดทีเดียว อันนี้ห้องแห่งความทรงจำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตทีหลัง นะครับผม เก็บของที่มันไม่จำเป็นก่อน อย่างอื่นเลยก็คือว่าเราต้องซ่อมชุด Hexxit ของเราให้สำเร็จซะก่อน เพราะมันจะพังหมดแล้ว เผื่ออาจจะใช้ชุดโจรไปด้วยซ้ำ repair repair เรารวยอยู่แล้วเลเวล repair repair โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โหหมดเลยเหรอ <laughs> เลเวลหมดเลย repair ทีเดียวเลเวลหมดเลย แต่ก็ได้ชุด เออ เจ้า Hexxit ตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะคิดว่าผมหาไอ้นี่ชุดโจรอยู่ ชุดโจรมันน่าอยู่ในกล่องนู้นปะ น่าจะใช่ ซึ่งในระหว่างนี้นะฮะ เราก็ได้ทำการแหลกมากเลยนะฮะ ผมมาโลกยังจะแหลกอยู่เนี่ย นี่ไง ชุดในตำนานเรา ส่วนชุดกล่องผมทำกล่องแยกนะ ซึ่งตอนนี้เออขอให้มันหายแหลกไวๆนะฮะ อือหือ ไม่ผมไม่เคยเจออะไรที่มันแหลกขนาดนี้เลยเนี่ย คือตอนแรกคิดว่าเทสซิตหลังๆนี้มันจะทำให้หายตัวเกมหายแล้ว แต่อันนี้มันโอ้โหพระเจ้าแหลกกว่าเดิม หรือว่าเป็นเพราะเปิดตัวเกมใหม่นี่ผมเปิดตัวเกมใหม่เลยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดก่อน คัดหลายทีละ อือหือ มันยังมีอารมณ์แหลกอีก โอ้ยังไม่คัดอีก เอา เอา ยังไง ยังไม่หายแหลกเลย ยังไม่หายแหลกเลย โอ้ อีกแล้ว มัน มันไม่ยอมคัดให้อ่ะ ดูดิ มันไม่ยอมคัดให้ ไม่ โอ้โห โอเค ให้เล็กแล้ว มันต้องรีตัวเกมอย่างเดียวเลยหรือไงเนี่ย ฮะ มันต้องรีตัวเกมอย่างเดียวเลยหรือไง ใส่ชุดโจรก่อน โอเค ติด speed ติด speed night vision แล้วก็ strength แต่สมมติว่าตอนที่มันกระโดดมันจะวิ่งไวกว่าเดิมอะแววอย่างเงี้ย แวว ฟีดเลขหนึ่ง I'm looking for โอเค เก็บของเชอร์รี่ฉันไม่ได้กินมานานแสนนาน เราเดินทางได้ไกลเหลือเกินอยู่ใน Twilight Forest ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ลาวาในการทำฉะนั้น เดี๋ยวนะ เสือจะไปตามล่าหาบ่อลาวา ในนี้มีลาวาไหมล่ะ ไม่มี เดี๋ยว ทอหนึ่ง position สอง นี่เก็บไว้ แต่ผมมันต้องทำหลายๆอย่างเลยไอ้เจ้าฮิวเจ้าเออ เฮิร์ต อ่ะนี่ ต้องใช้หัวใจ ซึ่งใช้ diamond ในการใช้ สี่ หนึ่งสองสามสี่โอเคเราทำทีสองอันเลย ตัวคาบตัวคาบอยู่นี่ สองสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคได้ diamond มาสองอัน ซึ่งจากนั้นเราก็ต้องใช้เจ้านิโคโปนอ้าว ต้องหาใน Nether อีกอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมน่าจะ ยังไม่เผามั้ง หรือมันต้องเผาปะหรือว่า ต้องแร่ทางนั้นอย่างเดียวเลย ผมจำไม่ได้นะเพราะอลูมิเนียมมีเปล่าอลูมิเนียมไม่น่ามีนะผมไม่น่าขุดมานะ ใช่ไหมไม่น่าขุดมานะ เดี๋ยวนะ กระเป๋านี้ก็ไม่มีอะไรอลูมิเนียมไม่มี โอ้ตายแล้วแย่แล้ว อยู่ในนี้ป่ะอลูมิเนียมอลูมิเนียม นี่ไงเจอเลย ไอ้ยะ เห็นได้มาสองอันซึ่ง เราต้องลง Nether ฉะนั้นชุดโจรนี่มันไม่เหมาะกับ Nether แน่นอนครับ เพราะชุดโจรมันเน้น speed ผมว่ามันน่าจะเน้นอยู่ใน Twilight Forest นะ เดี๋ยวเอาใส่ผิดรองเท้าวันนี้ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้เอาไป เพราะว่าจะได้ติด Resistance กับ Fire Resistance นะฮะ ซึ่ง Anvil กระเป๋าพวกนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน อันนี้คือยังไม่ได้ใช้ เป็นกระเป๋าเล็กหมดเลย เดี๋ยวผมจะเอาตั้งชื่อว่า เอ่อ item เหมือน ศูนย์จุดสอง โวลต์แหละ และนี่ก็เขียนว่า บล็อก อ่ะ โอเค ซึ่งเลือด ไฟบุตร ไฟเดลี่บุตร เป็นเลือดปะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ทีหลังแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวของพวกนี้เนี่ย ผมจะเก็บไว้ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวหาจัดของก่อน เดี๋ยวโซนนี้ไม่เกี่ยว ผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะใช้ ประเด็นคือว่าผมจะหาหัวใจจากไหน mini heart แต่ผมเคยเจออยู่นะ เออ ผมเคยว่าผมเคยเจอ น่าอยู่ในกระเป๋าอะ เอ๊ะ ผมเคยเจอนะ ผมว่าผมเคยเจอจริงๆนะเนี่ย เออ heart heart นี่ไหม นี่นะ เอ๊ะ ผมเคยเจอนะ ไอหัวใจอ่ะ นี่ไงลูกหนึ่ง เย่ สองลูกพอดี โอ้โห เจ้ากระดูกนั้นเราต้องไปหาจาก เออ ใน Nether ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่จาก Nether แหละ heal สิบหก สิบสอง damage นี้ regen heal ซึ่งอันนี้ใช้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยจะเอาเจ้า bone ตรงนี้ก่อน bone แบบต้องไม่เอา bone ก่อน น่าจะ Wither หรือตัวอะไรดำๆปะ เพราะเป็นกระดูกใช่ไหม โอ้นี่เทวะโตเต็มที่หลายอันเลย เดี๋ยวต้องลง Nether ซะแล้ว โอเคครับ แหลกแน่นอน ซึ่งแร่ แร่หรืออะไร เดี๋ยวนะ ดันเอากระเป๋าที่ดูของมาด้วย บ้าไปแล้ว เดี๋ยวนะ อย่างไงมันก็มีบล็อกกันนะ บล็อก Nether ดีกว่า เห็นไหม เทนั่น โอเค ไม่เป็นไร string เนี่ยไม่เอา มันน่าจะได้จาก skeleton Wither ป่ะ Wither skele เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนผมกดคลิกขวาที่ดาบแล้วมันบินได้ หรือผมคิดไปเอง ฮะ เออ ขอ ขอโทษด้วยนะที่มีอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยๆ หรือเจ้าหมูตัวนี้ อืม ก็น่าจะเป็น มันน่าจะมาจาก skeleton wither นะ ถ้าที่ผมคิดเอาไว้ อืม อืม อะไรนะ ฮะ ได้ยินเสียง ฮะ นี่ไง แมกมาคิว นั่นก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ แมกมาคิว โอ้โห เต็มไปหมดเลย ถ้าเกิดมันแลกยากอย่างนี้นะ อย่าว่าเลย อือหือ อือหือ กี่อัน สามอัน เอ๊ะ ผมจะว่าผมเห็น drop มันเยอะกว่านี้นะ ว่าผมเห็นมัน drop เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวคาถาต้องเก็บเอาไว้ ไม่ได้ ห่างมือไม่ได้ ปุ๊บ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  โอเค หายแหลกยัง โอเค ผักโขมเป็นชิ้นส่วนในการทำยารีเจน ซึ่ง คือกระดูกตัวนั้นผมจะหาจากไหนนะ จะได้ทำเจ้าฮิวนั้นได้ นี่คือแร่อะไร มันใช้อะไรขุดด้วยประเด็น มัน so crazy มาก โอ้แมงมุมยักษ์ เลือดเยอะ อย่ายิงโดน นั่น <laughs> อย่ายิงโดนพิกแมน แล้วเห็ดใน Nether นี่คืออะไรเหรอ เหมือนเห็ดไร้วิญญาณแล้วก็มี creeper นี่อะไร สเคเบอรี่ อาริเติลบิลอีวิลสโลได ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างนี้ที่ผมเห็นนี่ผมไม่อยากจะเอาไปกลับบ้านเลย คือเจ้าชิ้นแบบนั้นเนี่ยมันจะหาได้จากที่ไหนอะ เออ ไหน necrotic bone เป็น bone สีดำ necrotic bone necrotic bone มัน มันก็มันต้องหาเจ้าไอ้นี่ปะ necrotic domination domination ไม่ใช่ domination domination มันอีกเกมหนึ่งจริงนะผมอยากจะรู้ว่ามันหาจากไหนนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าดีกว่านะผมว่าไอ้เจ้าชิ้นส่วนเนี้ยมันหาจากไหนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน part หน้าสวัสดีคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผมวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้